เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ขั้นตอนแรกเราก็จะทำน้ำก่อนนะคะ วันนี้จะใช้เป็นน้ำปลาร้าสูตรแม่อีพิมจ้ะ นี่เลย ใส่ไปก่อนนะคะ ใส่ไปประมาณช้อนหนึ่ง ไม่ต้องเยอะประมาณสักครึ่งทัพพีนะคะ อันนี้ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ ปรุงรสได้ตามใจชอบนะคะ ว่าใครชอบแบบไหน น้ำปลา แล้วก็จะเป็นมะนาวค่ะ อันนี้จะกินเปรี้ยวนะคะ ก็จะใส่มะนาวไปเยอะหน่อย อืม กลิ่นปลาร้าหอมมาก ใครที่ลองน้ำปลาร้าแม่ไอพิมพ์แล้วมารีวิวหน่อยนะจ๊ะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้ใส่ไปเลย คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึงค่ะ เปรี้ยวหวาน ลองชิมดูก่อนนะ ว่าใช้ได้หรือยังนะคะยังไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ ขอใส่มะนาวอีกนิดนึงจ้ะ แล้วก็ใส่พริกป่นเลย ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกไปเยอะ ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวเผ็ดเราจะทานไม่ได้เนาะอันนี้คนส่วนผสมไม่เข้ากันนะคะ ให้มันละลาย ชิมอีกทีก่อน อ้าวว่าแล้วขาดอะไร ลืมใส่ผงนัวจ้ะ นี่ผงนัว ใส่ไปเลย เพิ่มความอร่อยนะคะ นี่จ้ะ คนให้ส่วนผสมละลายโอเค ชิมดูก่อนนะได้ละ เปรี้ยว สะใจดีค่ะ แล้วเราก็ใส่เส้นขนมจีนนะคะ ลงไป อันนี้ใส่ไปครึ่งนึงก็พอ ใส่เส้นขนมจีนลงไปเลย นี่นะคะ ใส่เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องเคียงนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะ อันนี้ ตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบแบบไหน ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่ผักไปด้วย วันนี้ก็จะใส่ถั่วแล้วก็เป็นต้นหอมกับผักชีนะคะ นี่ คนให้เข้ากันค่ะ ง่ายๆนะคะ อันนี้ทำ ทำได้ไม่ยากเลยแค่เรามีขนมจีนแล้วก็ส่วนเครื่องเคียงนี่คือแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ว่าชอบใส่แบบไหนนะ ชิมดูก่อน ว้าว น่ากินอยู่นะ เมนูแก้หิวนะคะ ตื่นมาไม่รู้จะกินอะไรดี ก็ลองสำรวจตู้เย็นดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน อืม เปรี้ยวใช้ได้ อร่อย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลย ใครที่ชอบก็เอาไปทำตามได้นะคะ จะประมาณนี้ เสร็จแล้วจ้า ใส่จานเลย หิวมาก นี่ เสร็จแล้ว ฉ่ำๆยั่วๆเลยจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำขนมจีน อันนี้น่าทานไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะคะ วันนี้ก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ ก็จะเป็นเงาะนะคะ เช้าๆตื่นมาไม่รู้จะทานอะไรดีก็เปิดตู้เย็นนะคะ ดูว่าในตู้เย็นเนี่ยมีอะไรที่จะพอทำทานได้บ้างนะคะ วันนี้ของจุ๋มก็จะเป็นยำขนมจีนนะคะ สูตรปลาร้าแม่อีพิมนะคะ ใครที่เคยลองทานแล้วมารีวิวให้ฟังหน่อยนะ ว่ารสชาติเป็นยังไง แต่ส่วนตัวนี่ก็ชอบนะคะ รู้สึกว่ามันข้นดีแล้วก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวขอทานก่อนอันนี้ก็จะเป็นไข่แดงนะคะ ไข่เค็มแดง เปรี้ยวสะใจดีนะคะ ส่วนตัวคือเป็นคนไม่ชอบทานเผ็ด แต่ชอบทานอาหารรสจัดนะคะ รสจัดในที่นี้ก็คือชอบทานเปรี้ยวนั่นเอง ก็จะใส่มะนาวไปเยอะหน่อยนะคะ อันนี้เราปรุงรสได้ตามใจชอบเลย แล้วก็ส่วนเครื่องเคียงเนี่ยก็แล้วแต่เราเลยนะคะว่าเราอยากจะใส่อะไรนะคะ อร่อยมาก กุ้งจ้า นี่เลย แอบเผ็ดเล็กน้อยนะคะ อร่อยจ้ะ อร่อยเผ็ดเผ็ดแต่อร่อยมากค่ะ น้ำปลาร้ามีความแบบว่า นัว รู้สึกว่าจะอร่อยกว่าทุกสูตรที่เคยทานมานะคะ น้ำปลาร้าแม่อีพิม มันข้นดีแล้วก็หอมดีค่ะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้รับจ้างรีวิวนะคะ อันนี้คือเห็นคนทานเยอะก็เลยลองซื้อมา ขวดหนึ่งรู้สึกว่าจะห้าสิบหรือห้าสิบห้าบาทนี่แหละซื้อที่ตลาดนัดนะคะ หาซื้อได้ง่ายนะคะ ส่วนใหญ่ร้านค้าทั่วไปมีขายค่ะ
โอเค อิ่มมากค่ะ หมดแล้วนะคะ เหลือนิดหน่อย ตามด้วยผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ ล้างปากนิดนึง อันนี้เป็นเงาะโรงเรียนนะคะ เนื้อร่อนดีค่ะ หวาน อร่อยค่ะ หวานมาก โอเคค่ะ สำหรับวันนี้อิ่มมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบก็ไปทำตามได้นะคะ เมนูนี้ค่ะ ยำขนมจีน สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เราดูใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะมีเมนูอะไรมาฝากค่ะ